อาการแบบนี้มันแก้ได้หลายวิธีนะครับ อย่างเช่นนะครับ ข้อแรกนะครับ การจูนรถให้เหมาะสม อย่างที่รู้ๆกันนะครับ รถบางคันถ้าจูนไม่ดีเนี่ย เมื่อเราขับขับอยู่เนี่ย ไม่ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรืออะไรนะ มันก็อาจจะ อาการแบบนี้นะมักจะเกิดขึ้นกับรถประเภทพวกวินเทจทั้งหลายนะครับ หรือว่ารถสปอร์ตที่วิ่งบนหญ้าอะไรอย่างเงี้ย อาการพวกนี้แก้ง่ายๆด้วยการจูนนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นการจูนที่ตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในบรรทัดที่สามนะ พยายามปรับเป็นอันแรกนะครับผม เพราะตัวที่สามเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะทำให้รถสะบัดนะ วิธีแก้อย่างที่สองนะครับผม ตั้งค่านะครับไปปิดพวกไปปิดพวกตัวช่วยขับทั้งหลายนะ อย่างเช่น ขับกันกันชนกำแพงอะไรเงี้ยนะ มันก็จะลดช่วยลดอาการ Oversteer ได้อย่างง่ายๆเลยนะ แล้วก็อย่างที่สามนะครับผม คนหลังพวงมาลัยนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับผม การจูนไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนขับนะครับ ที่ต้องมีความเข้าใจกับรถคันที่เราขับนะครับผม และนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหา Oversteer เบื้องต้นนะครับผม